ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด ครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะวันสุดท้ายของเดือนนะพี่น้อง ครับมื้อกับวันจันทร์วันจันทร์ที่หนึ่ง เมษายนนะพี่น้อง ครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออกหนึ่งเจ็ดสองสี่สองศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสองสี่นะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าของพ่อเตรียมก็หลุดนะพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดเบิดเลย ครับแต่ว่าสุดสรุปนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ดีใจน้ำพีน้ำนองอยู่น้ำ เอฟ ซี นะครับเนาะก็มีหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา วิ่งรูดศูนย์ ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สองสองศูนย์ ครับ เดี๋ยวพ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกของพ่อเตรียมมือนี้ เดี๋ยวไปเบิ้ง สูตรน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของพ่อเตรียมงวดที่ผ่านมามันมาน้ำกันเนาะพี่น้อง ครับศูนย์หนึ่งสองนี่ มันออกสองศูนย์มาน้ำกัน ครับตัวนี้มันหลุดเลยหกเจ็ดแปดหลุด ครับงวดนี้ฟันตัวเดียวเลยพี่น้องไม่ต้องเอาหลายตัว ครับมาเบิ่งสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรนี้มันได้เจ็ดกับสอง กับมาสองพี่น้องหลุดมาสามงวดสี่งวด งวดนี้มาเข่า เข่าสอง สูตรนี้คือกันสูตรนี้พอเตรียมบ่เอา ก็ว่ามันหลุดไปหากับหกงวดที่ผ่านมา ครับงวดนี้มาเข่าสี่ นะครับ สังเกตของได้พี่น้อง สองสี่ ครับงวดนี้มันได้สี่กับเก้าอันนี้เก้ากับศูนย์ นะครับ ส่วนเก้าตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าที่มาบ่มานะครับ สูตรนี้ก็เดินดีพี่น้องนี่ ออกสองศูนย์สองสี่งวดนี้ได้ตัวเก่า สองกับหนึ่ง นะครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งสูตรใหญ่น้ำกันพี่น้อง หนึ่งสองสาม มาสองตัวนี้มาศูนย์ อันนี้ก็หนึ่งสองสามมาสอง ตัวนี้ห้าหกเจ็ดหลุด ตัวนี้ศูนย์หนึ่งสองนี่ก็เตรียมศูนย์หนึ่งสองมานำกัน ส่วนสูตรห้าหกเจ็ดนี่หลุด นะครับมาสังเกตมึงได้บัตรนี่พี่น้อง สองสามสี่ ตัวนี้ก็สองสามสี่ ตัวนี้แปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ วันนี้พ่อแต้มอยู่เอาตัวเดียวเลย สังเกตเบื้องแล้วนะครับ ก็ต้องเอาหลายตัวหลายหางพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ แต่นี่ฟันที่สองตัวเดียวเลยพี่น้องสองยังบานี่เขามาจับไล่จับกันอยู่ในนี่ หรือ เอฟ ซี เอาสองสูตรนี้ก็ได้จับกันนี่ นี่นี่ บ่ครับ พอแต้มก็เอานี่ละจับกันอยู่ในนี้ละ นะครับ เอาเอาเลยพี่น้อง วันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายน ฟันที่สองตัวเดียวพี่น้อง สองหกสองเจ็ดสองแปด ครับพ่อแต้มเอาซ้ำนี้พี่น้อง สองเก้า สองแปดนะครับ บ่ต้องเอาตัวหลายตัวเอาซ้ำนี่พี่น้อง ครับบานี้ครับเบิ้ลนะพี่น้อง กันเป่ากันเบิ้ลนะพี่น้องสามสามแปดแปดเก้าเก้า ครับเน้นให้สองแปดสองเก้าพี่น้องเด้อฟันที่สองตัวเดียวงวดนี้ นะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกากราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อเตรียมมั่นใจมีความมั่นใจหลายพี่น้องสองนี่คิดว่า ตามสูตรนะครับส้นกันหลายสูตรนะครับ เน้นๆเลยคือสองตัวเดียว ส่วนจะสองหยังกับพ่อแต้มเน้นให้ ส่วนตัวบนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม